ชีวิตที่อังกฤษอเล็กซ์ เรนเดลล์ 8 ปีกลับเก็บเงินเก่งรวย เป็นอีกหนึ่งพระเอกลูกครึ่งขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับอเล็กซ์ เรนเดลล์ โดยในตอนนี้เจ้าตัวนั้นได้แพ็คกระเป๋าไปบ้านเกิดที่ประเทศอังกฤษในรอบ 8 ปี โดยล่าสุดอเล็กซ์ได้โพสต์ภาพของตัวเองกับครอบครัวฝั่งคุณพ่อ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ปี 2022 เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นปีที่มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ทำงานหนักและใหญ่ขึ้นมาก แถมเป็นปีแห่ง Recovery อีกด้วย คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเป็นปัจจัยสำคัญในการฟื้นตัวของหลายๆ อย่าง การที่เราต้องสู้กับตรงนี้ ได้ทำให้ความคิดและมุมมองชีวิตเปลี่ยนไป รู้สึกเข้าใจตัวเองและเข้าใจโลกมากขึ้น I can feel a change inside me เราคงเป็นผู้ใหญ่จริงๆแล้วแหละ มาอังกฤษรอบนี้ต้องการพักสมอง และพาพ่อกลับบ้านเกิดครั้งแรกในรอบ 8 ปี และมาเจอครอบครัวสุดน่ารักของเราที่อยู่ที่อังกฤษ พี่สะใภ้เราได้สร้างกราฟที่เอาข้อมูลบรรพบุรุษมาตั้งแต่ปี 1800 หรือ 10 เจเนเรชันที่แล้วมาดูกัน โห เพิ่งรู้ว่าครอบครัวเรนเดลมีมานานมาก และมาจากภาคเหนือของอังกฤษ เป็นการ back to our roots อย่างแท้จริง หลานสาวผู้เป็น artist ตัวน้อยทำศิลปะ Be different และ Why Try fit in when you can stand out สองประโยคนี้เราชอบมาก ถามแล้วก็ฟังเขาอธิบายถึงเหตุผล และสรุปกับเราว่า just be yourself นั่นแหละสิ่งที่เราโหยหาในปีที่ผ่านมา คือเป็นตัวของตัวเองน้อยมากๆ เอาความสุขคนอื่นไว้ก่อนจนตัวเองเหนื่อย ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างไม่สนอะไรบนโลกนี้ เพื่อนไม่ได้เจอ ครอบครัวไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วย หยุดได้ก็ต่อเมื่อตัวเองป่วย ปี 2023 เราจะต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ พ่อได้เจอเพื่อนที่บ้านอยู่ติดกันตอนเด็กๆ เชื่อไหม เพื่อนพ่อเขียนกลอนถึงพ่อเรา เพื่อจะบอกความในใจในฐานะเพื่อน แถมเอาแผนที่เมืองบริสตอลฉบับ 60 ปีที่แล้วมาวงสถานที่ที่เคยเที่ยวกันตั้งแต่เด็ก โคตรน่ารัก เรา touch มากกับ gesture นี้ เป็นการพักผ่อนที่เติมเต็มมาก มีแต่ความรักความจริงใจรอบตัวเรา หลังจากที่เที่ยวนู่นเที่ยวนี่มาสักพัก เพิ่งมาอ๋อ ว่าที่นี่แหละ ที่ที่เรามาแล้วรู้สึกมันคือตัวเรา ทุกมุมคือความทรงจำในวัยเด็ก เหตุการณ์ต่างๆกลับมาหมดเลย ครอบครัวเราก็อยู่ที่นี่